นาบ่หาตากา วีลา ข้าบ่ให้เกิดคือที่ดา คือกะพามันบ่สาขา แม้จะอยู่ตรงนาบ่หาตากา วีลา ว่าสิพามาอยู่ป่าไหน แต่หัวใจบ่เคยลาลา จังโจจาทุกคอยวาจาที่เฮาเว้าต่อกัน เมื่อสว่างแย่กาเฮาโซ จากกูขอไปคู่อือกอ เหลือแต่ข้าสยาทบากิยาโคอยู่ แม้ว่าเจ้าสิแก่เปยาบ่เคยที่สายอหาโค สิเกียข้าให้ได้อูหัวใจโค เด้อ